WHY Network EP สองนะครับ เรื่องราวของคุกที่มองไม่เห็น เราคุ้นๆอย่างนี้ไหมครับ บ้านที่ทำงานที่ทำงานบ้าน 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 เราฟังมาสี่รอบเรารู้สึกไงบ้างครับ เบื่อไหมฮะ ทำไมพูดซ้ำ แต่ในความเป็นจริงอะครับ มันก็เหมือนชีวิตจริงเราอะครับ เราไม่ได้ฟังแค่สี่รอบนะ แต่เราทำเงี้ยต่อเนื่องมากี่ปีแล้ว สามปี ห้าปี สิบปี ยี่สิบปี หรือว่า สามสิบปี บ้านที่ทำงานที่ทำงานบ้าน เรื่องราวเรื่องนี้ครับ มันเหมือนกับเราอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นเลยเนาะ ไม่มีลูกกรงด้วย แต่เราก็ไปไหนไม่ได้ เราก็ไม่พ้นกับกับอันนี้ มันเหมือนในในชีวิตจริงของฮาร์ดนะทำงานสายวิศวโยธา ฮาร์ดเข้างานแปดโมงเช้า เลิกงานเที่ยงคืน ทำวนอย่างเงี้ยครับ เจ็ดวันเต็มเลย แล้วฮาร์ดก็มานั่งคิดในใจว่า แล้วฮาร์ดต้องทำอย่างเงี้ยอีกกี่ปี สิบปีหรอ ยี่สิบปีหรอ สามสิบปีหรอ สี่สิบปีหรอ หรือตลอดชีวิต ฮาร์ดก็มานั่งคิดว่ามันเหมือนขาดอิสรภาพเลยเนาะ มันไม่เหมือนอะ มันขาดเลย แต่จะดีกว่าไหมอะ ถ้าวันนี้เราสามารถปลดล็อกอิสรภาพเราได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาครับ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนในกับที่ทำงานอย่างเดียว แต่วันนี้ถ้าเราเลือกที่มาสร้างธุรกิจของเราเองครับ จนเราสามารถครับปลดล็อกอิสรภาพเราได้ ตื่นกี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้ ไม่ต้องใช้ชีวิตโดยที่อยู่ในคุกที่ไม่มีลูกกรง อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวของคุกที่มองไม่เห็น